สหภาพยุโรปอนุมัติการใช้วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท จอห์นสัน แอนด์ จอห์นสัน ซึ่งจะช่วยให้มีการนำส่งวัคซีนดังกล่าวไปยังกลุ่มประเทศ สหภาพยุโรปภายในหนึ่งเดือน ก่อนหน้านี้สหรัฐแคนาดาและบาห์เรนได้อนุมัติการใช้วัคซีนแบบเข็มเดียวจาก จอห์นสัน แอนด์ จอห์นสัน ซึ่งเป็นบริษัทเวชภัณฑ์สัญชาติอเมริกันไปก่อนแล้ว ขณะที่อเมริกาใต้กำลังทบทวนการอนุมัติอยู่ รายงานระบุว่าวัคซีนที่มีชื่อว่าโควิดวัคซีนแจนเซ่นจะช่วยให้ อี ยู เพิ่มปริมาณวัคซีนเพื่อแจกจ่ายได้อย่างมาก หลังจากที่ไฟเซอร์กับ แอสตราเซเนกา ประสบปัญหาความล่าช้าในการจัดส่งวัคซีนไปยังภูมิภาคสหภาพยุโรป โดย จอห์นสัน แอนด์ จอห์นสัน ประเมินว่าวัคซีนชุดแรกจะไปถึง อี ยู ในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ พร้อมสัญญาจะนำส่งอย่างน้อยอีก สองร้อย ล้านโดสในปีนี้ด้วย และที่เดนมาร์กนะครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเดนมาร์กประกาศระงับใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัท แอสตราเซเนกา ชั่วคราวเป็นเวลา สิบสี่ วัน ระหว่างที่กำลังตรวจสอบรายงานที่ว่ามีผู้ป่วยบางคนเกิดปัญหาลิ่มเลือดหลังจากได้รับวัคซีนที่ว่านี้ รัฐมนตรีสาธารณสุขของเดนมาร์กกล่าวว่าทางการกำลังตรวจสอบว่าวัคซีนของ แอสตราเซเนกา ทำให้เกิดผลข้างเคียงร้ายแรงในลักษณะของลิ่มเลือดหรือไม่ และว่าคำสั่งระงับครั้งนี้เป็นเพียงการระวังป้องกัน และยังไม่มีข้อสรุปใดๆว่าลิ่มเลือดที่เกิดนั้นเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่ อย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่วันที่แล้วออสเตรียได้สั่งระงับใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ของ แอสตราเซเนกา หลังจากพบว่ามีผู้ได้รับวัคซีนรายหนึ่งมีลิ่มเลือดเกิดขึ้นหลายก้อน และเสียชีวิตในเวลาต่อมา และมีอีกคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนื่องจากเส้นเลือดในปอดเกิดการอุดตันเพราะมีลิ่มเลือด อย่างไรก็ตามสำนักงานการแพทย์ของยุโรปหรือ อี เอ็ม เอ ได้ตรวจสอบและไม่พบความเกี่ยวพันระหว่างวัคซีนโควิดกับกรณีดังกล่าว ถึงกระนั้นก็ตามมีอย่างน้อย สี่ ประเทศคือ เอสโตเนีย ลิทัวเนีย ลักเซมเบิร์ก และลัตเวีย ที่ได้สั่งระงับการใช้วัคซีนของ แอสตราเซเนกา ที่ผลิตในคราวเดียวกันนี้แล้ว ขณะที่การสืบสวนกำลังดำเนินต่อไป โดยวัคซีนชุดนี้ได้ถูกส่งไปยัง สิบเจ็ด ประเทศในยุโรปในเวลาไล่เลี่ยกัน ทางด้านบริษัท แอสตราเซเนกา เองมีแถลงการว่าได้มีการตรวจสอบคุณภาพของวัคซีนโควิดอย่างเคร่งครัด และที่ผ่านมายังไม่มีรายงานยืนยันถึงผลข้างเคียงร้ายแรงของวัคซีนของตน แต่อย่างใดครับ